สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันตอนเช้าอีกแล้วมื้อนี้มื้อนี้สิเฮ็ดอันซุปเปอร์ ต้มยำซุปเปอร์ ตีนไก่จ้ะ <laughs> อันนั้นคิดอยากก็เลยว่าสิเฮ็ดหยังกินน้อกับอันซื้อมาแล้วว่าสิเฮ็ดอิหยังดี อันเตรียมเครื่องจ้ะ อันนี้มื้อนี้สิบ่เห็นหน้าเด้อค่ะถ่ายทำแบบว่าอั่นถ่ายคลิปแบบว่าอั่นแบบชนิดบ่เห็นหน้าแหมค่ะ อันเฮ็ดผู้เดียวเนาะก็เฮ็ดไปนี่จ้ะ คือเครื่องเครื่องเขาจะมี เครื่อง เครื่องใส่หม้อแกงหม้อต้มยำแล้วก็สิมีอัน ตีนไก่เนาะจ้ะนี่ล้างแล้วเด้อค่ะล้างกับน้ำส้มสายชูคั้นใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็ล้างล้างล้างเอาให้สะอาดสะอาดเนาะอันนี้ต้มน้ำเดือดๆเด้อค่ะต้มน้ำให้เดือดไปก่อน แล้วก็มีอันสิใส่สิใส่คนอร์เด้บัดใส่คนอร์รสไก่ไหมจ้ะก็เฮาเฮ็ดซุปไก่เนาะเอิ้นว่าอันต้มยำต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่น่ะนะคิดอยากเนาะจ้ะเนาะเครื่องมันก็สิมีหัวข่าตะไคร้นะจ๊ะข่าตะไคร้อันอันใบมะกรูดเครื่องใส่หม้อมันก่อนสิต้มอันนั้นให้ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็มีรากผักชีแล้วก็รากอันขึ้นฉ่ายนะคะผักขึ้นฉ่ายเฮาสิเอาเครื่องมันทุกอย่างอันที่เฮาเตรียมไว้ลงในหม้อเด้อจ้ะลงในหม้อลงในหม้อลงในหม้อไปนี่ค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยจ้ะน้ำเดือดแล้วเด้อเมื่อกี้นี่น้ำเดือดแล้วเนาะปล่อยให้มันเดือดไปปล่อยให้มันเดือดไปเนาะจ้ะใส่คนอร์ไปก่อนหนึ่งเลยจ้ะคนอร์ไก่ปล่อยให้น้ำมันเดือดให้มันเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะปล่อยให้น้ำเดือดอีกรอบบ่เห็นน้ำอันมาดามฮ่องกงเด้อมื้อนี้มาดามฮ่องกงเขาสิถ่ายเอาตั้งแต่อันนี่จ้ะมีบักขามเปียกแช่น้ำอันนี้แช่น้ำร้อนไว้นะจ๊ะแช่น้ำร้อนไว้อันนี้หม้อกำลังเดือดบัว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 เอาตีนไก่ลงเลยจ้ะตีนไก่ลงเลยให้น้ำเดือดซะก่อนเด้อจังเอาลงสิคาวเด้สิเหม็นคาวเด้อืมเราก็ปล่อยให้น้ำเดือดไปเนาะน้ำเดือดไป เดี๋ยวอั่น พอเราปรุงแล้วเราหยังแล้ว เครื่องมันก็สิมีผักขึ้นฉ่ายเด้อ เล็กสิใส่อ่าแม่ดามมาดามสิใส่ผัก ผักขึ้นฉ่ายรากมันเอาไปใส่หม้อไปแล้วแกมีบักนาวเตรียมบักนาวไว้แล้วเอาน้ำมะขามลงก่อนเนาะ น้ำมะขามลงก่อนถ้าเราชิมเราหยังได้แล้วเราได้รสชาติแล้วมันเดือดให้มันเดือดแล้วค่ะเราก็จั่งเอาเอาน้ำมะขามลงเด้อค่ะ แล้วก็ชิมเบิ่งแล้วก็สิใส่พวกน้ำปลาใส่เครื่องที่เครื่องปรุงที่เราชอบนั่นล่ะ ผู้ใดมักผงชูรสก็ใส่ลงไป ผู้ใดมักน้ำปลาก็ใส่ ชิมแหน่เด้อจ้ะ ตำบักพริกใส่นำเด้อค่ะบักพริกอะ ตำบักพริกใส่นำมันสิได้มีรสชาติแบบ ต้มยำน้ำใสนี่ล่ะค่ะตรงเขาเอิ้นนั่น ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่พะนะอยู่ในห้างอันนี้ ก็เลยมาเฮ็ดสูตรของเราเอง เราอยากใส่หยังเราก็ใส่เด้อเครื่องปรุงน่ะบ่ใส่ผงชูรสก็ได้จ้ะคนบ่กินบ่ต้องใส่ บ่ต้องไปเฮ็ดตามเขาทุกอย่างนะค่ะเฮ็ดสูตรของเราเลย นี่ โอเคเดี๋ยวสิ ตอนมันสุกแล้วเดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ จ้าหวัดดีจ้า